สวัสดีครับ ช่องลุงใจกล้านะครับ เป็น EP 2 นะครับ วันนี้มาดูหลานขี่เจ็ตสกีนะครับ การสนุกสนานนะครับ อันนี้เริ่มตะวันคล้อยแล้ว6:45นะครับ แต่ท้องฟ้ายังไม่มืด ก็สามารถที่จะขี่เจ็ตสกีก็ได้เรื่อยๆนะครับ คาดว่าอีกสัก 15 นาทีคงเลิกขี่ อันนี้ตกลงไปจะไปไกลขึ้นอีกนะครับ อันนี้คือคลองดำเนินสะดวกนะครับ ซ้ายมือไปทางด้านหลังเรือนะครับ ก็จะไปทางเขาเรียกอะไรบ้านแพ้ว ขวามือที่ไปกำลังไปนี่ครับ ไปจบที่หลัก8นะครับวัดเจริญสุขารามนะครับ จะผ่านหลัก5ซึ่งเป็นคลองดำเนินสะดวกเป็นอำเภอดำเนินสะดวกนะครับ คงไปสักพักหนึ่งก็เลิกนะครับ นี่เริ่มอากาศเริ่มดีเริ่มเย็นๆลมโชยท้องฟ้าเริ่มมีสีสดใสนะครับ ลุงใจกล้าต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ชอบกดแชร์กดไลค์ให้ลุงใจกล้าด้วยนะครับ สวัสดีครับ